ก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่ใครด้วยไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองถึงใครจะว่าเป็นคนอ้อล้อก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงอ้อล้อก็เก่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
จากการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์
เย่เย่
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไล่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 เปิดเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ขายกันทันทีเย่เย่
กดไลค์กันหน่อยนะ
วันนี้นะคะวันที่ 16 แล้วนะคะวันที่ 16 แล้ว กับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส 21 วันนี้สร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์กันจ้า มาแล้วมาแล้ว สักครู่หนึ่งนะคะขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 
เพลงหาย ทำไมเมเล่ครู อ๋อเราไม่ได้ดาวน์โหลด
วันนี้ มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
ขออภัยทุกคนครูลืมดาวน์โหลดไว้ก่อน มีอันนี้เสยเลยโฆษณา
วันนี้ มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไล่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 เปิดเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F 2 F 4สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
เดี๋ยว
ไล
ครูขอ
เฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อย
เมื่อกี้เว็บหายไปไหนเนี่ยงงมาก
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
สวัสดีจ้าคุณน้ำฝนสวัสดีจ้า
เข้ามาแชทรีบแชทรีบแชท
รอบนี้มีโปรเติมวันนี้โปรหมดวันสุดท้ายนะลูกนะ4 ทุ่ม
อยากได้ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท เต้นยังเพลงนี้เมดเล่ เมดเล่คุณสิตาเมดเล่ เต้นยังลูก
สงกรานต์ปีนี้ขอให้สุขสีสุขสม
สุขสม
รื่นรมสุขสมดังอารมณ์หมายการงานสุขจัดได้โบนัสกันมากมาย เดินทางปลอดภัยทุกคน
วันนี้ละค่ะ จะเด้งเด้งเด้ง
พ่อค้าแม่ขายขอให้ขายดี
ขายดี เด้งได้ตลอดเวลาค่ะลูกค่ะจริง
นอนหลับก็หายจน เพิ่มพูนด้วยสุข
สมหวังกันทุกคน ความจน
ให้สลายไป ชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโยชัยชัย Happiness Happy New Year ไทย Amazing for your life ไทย Happy New Year คิดทำสิ่งใดให้สมใจดังปรารถนา ทุกสิ่งที่หวังคืบคลานเข้ามา ความรักสมหวัง
ไม่ไปไหนอะเต้นอยู่ก่อน แป๊บหนึ่ง
เบิกโลกเปิดฟ้า
สว่างหนทางชีวิต เริ่มต้นสิ่งดี คิดดีพูดดีทำดี เริ่มต้นทุกวันให้เป็นวันที่ดี
ได้ดีทุกคน
เพื่อนพ้องน้องพี่ สงกรานต์ปีนี้ขอให้โชคดีกันทุกคน
สุขสันต์ในวันสงกรานต์
สนุกสนานวันปีใหม่ไทย
ขอให้โชคดีมีชัยชีวิตปลอดภัยไม่เจ็บไม่จน
หยิบจับสิ่งใดสมปองขอให้มีแต่ความเจริญ สนุกสนานเพลิดเพลินกันลงใจ
ปีใหม่ของเรา ชัยโยชัยโยชัยโย
ชัยโยชัยโยชัยชัย
Happiness Happy New Year ไทย
Amazing for your life
ไทย Happy New Year ชัยโยชัยโยชัยโย
ชัยโยชัยโยชัยชัย
Happiness
Happy New Year ไทย Amazing for your life
ไทย Happy New Year คิดทำสิ่งใดให้สมใจดังปรารถนา ทุกสิ่งที่หวังคืบคลานเข้ามา ความรักสมหวัง สวยงามทุกเวลา เบิกโลกเปิดฟ้า สว่างหนทางชีวิต เริ่มต้นสิ่งดี คิดดี พูดดีทำดี เริ่มต้นทุกวันให้เป็นวันที่ดี ได้ดีทุกคนเพื่อนพ้องน้องพี่ สงกรานต์ปีนี้ขอให้โชคดีกันทุกคน
ไม่ได้หรอก เราต้องมีระยิบระยับ เปิดผับรับทรัพย์
สุขสันต์ในวันสงกรานต์
สนุกสนานวันปีใหม่ไทยขอให้โชคดีมีชัยชีวิตปลอดภัยไม่เจ็บไม่จน
จับสิ่งใดสมปอง
ขอให้มีแต่ความเจริญสนุกสนานเพลิดเพลินจันลงใจปีใหม่ของเรา
ชัยโย
ชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโยชัยชัย Happiness Happy New Year Thai Amazing for your life Thai Happy New Year เอ้า ไป ขอบพระคุณสำหรับเสียงเพลงค่ะณจุดนี้นะคะ ความมันของเรานะคะ บังเกิดขึ้น คิดให้น้อยสนุกให้มากเมื่อมีเมเล่นะคะ เพลงของแม่ครูสิตานะคะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงเพลงจากแม่ครูสิตานะคะเฮ้ยเราต่อได้ด้วย แต่เราจะเบา ให้ได้ยินเบาๆโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม จะเบาได้เปล่า ดูซิได้ยินเสียงปะ ทุกคนแป๊บหนึ่ง ช้าไม่ช้าคิดดูแล้วกัน นี่ขนาด iPhone อยู่ด้วยกันนะเนี่ย
อายุมันคนยืนอายุ
ทุกคนแป๊บหนึ่ง
เป็นปีขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย
ช้าไม่ช้า
สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ
อ่ะไปค่ะ
ยิ่งใหญ่เป็นปีของเรา
สวัสดีค่ะ คุณหนึ่งค่ะ มหาเทพออนไลน์ค่ะ จากฟรีแลนซ์ค่ะสู่ออนไลน์ค่ะ วันนี้ค่ะ มาแบ่งปันค่ะ วันนี้วันที่16แล้วนะคะกับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโอกาสโอกาส พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้าง21วันนี้นะคะกับความโชคดีบนโลกออนไลน์สุดยอดนะคะบอกเลยใครได้ฟังคลิปนี้โคตรของโคตรโชคดีนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ16วันแล้วค่ะวันนี้วันที่15เอ้ยวัน15วันที่ผ่านมาค่ะวันนี้วันที่16ค่ะนะคะแก้ใหม่ค่ะ แก้ใหม่ค่ะ ผิดพลาดลุกขึ้นนะคะ แก้ไขแล้วไปต่อค่ะ อ้าวไป วันนี้นะคะ หัวข้อ ทุกความฝันเป็นจริงเมื่อรู้สิ่งนี้ไม่ได้เขียนเดี๋ยวไปเขียน เลย ทุกความฝันเป็นจริงเมื่อรู้สิ่งนี้เดี๋ยวไปเขียนก่อนนะทุกคน <laughs> ไปเขียนหัวข้อก่อนพี่น้อง วันที่16
มีหัวใจจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
ทุก เขาไม่ทำให้
ของเรา อยากเป็นไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
ทุกความฝันเป็นจริงเมื่อรู้สิ่งนี้ เลิศค่ะมาค่ะมาจ้า
ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีโปรเจกต์
ข้อหนึ่งค่ะ จินตนาการมาก่อนค่ะ ความจริงมาทีหลังค่ะ คุณปรารถนาสิ่งใดค่ะ มันคือมิติใหม่นะคะแห่งการแบ่งปัน
ปีของเราเขาเป่าในทุกฤดูทั้งรวยและโลอยู่ผู้ดู
วันนี้ค่ะ ทุกความฝันเป็นจริงเสมอข้อหนึ่งคือคุณต้องจินตนาการในสิ่งที่คุณปรารถนาก่อนค่ะคุณเชื่อไหมคะว่าจินตนาการมาก่อนค่ะความจริงมาทีหลังทุกอย่างบนโลกนี้เกิดขึ้น2ครั้งเสมอค่ะเกิดขึ้นในความคิดของเราและ เกิดจากการสร้างค่ะ เกิดจากการสร้างให้เป็นความจริงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรายังไม่เคยจินตนาการถึงความสำเร็จมาก่อนหรือจินตนาการถึงสิ่งที่เราปรารถนามาก่อนเลยนะคะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงในเมื่อเรามองไม่เห็นภาพเลยจริงไม่จริงคะ เพราะฉะนั้นทุกคนขาทุกคนขา ทุกคนขา ลุกขึ้นมาค่ะ คิดถึงแต่สิ่งที่เราปรารถนาค่ะ โอเคไหมคะจินตนาการสำคัญค่ะ ไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เพราะฉะนั้นคุณรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้โอเคเนาะ รู้อะไรคะรู้ว่าเราปรารถนาสิ่งใดและเห็นมันทุกวินาทีทุกความรู้สึกของเราค่ะโอ้โหก่อนนอนและตื่นนอนค่ะและทั้งวันของเราเราเห็นแต่สิ่งที่เราปรารถนาค่ะทุกความฝันเป็นจริงได้เมื่อคุณใช้สิ่งนี้เป็นใช้จินตนาการให้เป็นค่ะที่รักค่ะอุ้ยสุดยอดนะคะ ไปค่ะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกถึงสิ่งที่เราปรารถนา มีจินตนาการถึงสิ่งที่เราปรารถนาเราจะมีพลังงานจริงไม่จริงเราจะมีพลังในการไปต่อเสมอค่ะแต่เมื่อไหร่ที่เรามองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย ว่าทุกความฝันของเราเนี่ยมันจะเป็นจริงได้ยังไง ทุกอย่างมันมืดไปหมดเลยมันมองไม่เห็นอะไรเลยชีวิตคุณจะไม่มีพลังงานค่ะ โอ้ย มันคือแบบ Amazing Thailand มากเลยนะคะบอกเลยว่าทุกคนค่ะถ้าคุณรู้สิ่งนี้นะคะ ทุกความฝันของคุณมันจะเป็นจริงค่ะคุณต้องรู้จักเริ่มที่จะจินตนาการถึงความสำเร็จถึงความฝันถึงสิ่งที่คุณปรารถนาก่อนโอเคไหมคะโอเคไหมคะและนะคะคุณจะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทุกอย่างมาสนับสนุนให้คุณได้สิ่งนั้นจะเป็นโอกาสการงานเพื่อนฝูงผู้คนที่สนับสนุนทุกอย่างค่ะ จะ ดึงดูดให้คุณได้ผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาถ้าคุณจินตนาการแบบจริงจังโอเคไหมคะ เลิศนะคะจินตนาการแบบจริงจังยังไงคะ ทุกลมหายใจเข้าออกนึกถึงสิ่งที่เราปรารถนาไว้ค่ะที่รักค่ะเลิศนะคะ แล้วก็แบบว่าไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยมันจะได้เมื่อไหร่มันได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้ว you know จินตนาการถึงสิ่งที่ปรารถนาคือมันได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะรู้สึกไปเลยว่าเราได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะข้อ2ค่ะ โฟกัสค่ะ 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 การโฟกัสของเราเวลาที่เราเจอโอกาสในการที่จะสร้างผลลัพธ์ในสิ่งที่เราปรารถนาแล้วสิ่งที่คุณต้องทำคือการโฟกัสค่ะการโฟกัสคือการใช้พลัง ในการทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจในเป้าหมายที่เราปรารถนาเท่านั้น อะไรก็ตามไม่สามารถหยุดยั้งเราได้นอกจากใจของตัวเองโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรานะคะมีเป้าหมายที่มันชัดเจนแล้วเราโฟกัสในการลงมือทำเพื่อให้ไปถึงอย่างเดียวโอเคไหมระหว่างทางไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามนะคะขอให้คุณนะคะนึกถึงแต่เป้าหมายของคุณค่ะ มันจะทำให้คุณมีพลังในการไปต่อมันจะไม่มีคำว่าจะไปต่อดีหรือจะพอแค่นี้ไม่มี มันจะไม่มีคำคำนั้นอยู่เนาะ เพราะคุณมีแต่คำว่าเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้เว้ยการโฟกัสมันจะเป็นแบบนี้ค่ะโอเคเนาะ สิ่งที่3ค่ะ
ยังดีที่ใช่เลยจ้าว่ายน้ำกินเพื่อนปลาอันนี้ดีมันใช่เลย
ตัดสินใจให้มันแน่วแน่เลยค่ะ ตัดสินใจให้มันแน่วแน่เลยค่ะว่าคุณจะเอาสิ่งนี้คุณจะเป็นแบบนี้ มันเป็นไปได้มันเป็นจริงทุกอย่าง อันเนี้ยใช่เลย
แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จ
ต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆมันเป็นเรื่องนี้เลยนะคะวันนี้ที่อะไร16ใช่ไหม ตัดสินใจแน่วแน่ ไม่ใช่แค่ลอง เป็นอยู่กันหรือเปล่าคะไม่ใช่แค่ลองเฮ้ยถ้าได้ก็โอเคถ้าได้ก็ทำไว้แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ทำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ไงกลับไปที่ข้อ2ค่ะโฟกัสหรือยัง วันนี้ถ้าลองนะคะคุณก็จะได้ผลลัพธ์แค่ลองค่ะเขาอาจจะมาให้คุณค่ะ ส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณปรารถนาและเขาก็ดูว่าคุณจะจริงจังกับ ผลลัพธ์ที่คุณปรารถนามากแค่ไหนแล้วคุณจะไปต่อยังไง เขา จักรวาลเขาจะมีบทพิสูจน์ให้คุณเสมอค่ะ จริงไม่จริง ถ้าวันนี้คนแน่วแน่เท่านั้นผู้ชนะ ตัดสินใจให้มันแน่วแน่ค่ะจะเอาจริงหรือไม่เอาจริง จะสำเร็จจริงๆหรือไม่เอา ถ้าวันนี้คนสำเร็จเขาบอกว่าเขาโฟกัส ในสิ่งที่เขาปรารถนาจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แล้วโฟกัสทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจในการลงมือทำ และตัดสินใจแน่วแน่ในความสำเร็จ ไม่ใช่แค่ลอง ลองสำเร็จเหรอมีเหรอมันมีเหรอคะลองสำเร็จ จริงไหมเพราะฉะนั้นจะสำเร็จก็สำเร็จไปเลย ถ้าลองคือล้มเหลวบอกเลย โอเคไหมคะ ง่ายมากไม่ต้องคิดอะไรเยอะไหนๆก็จ่ายเวลาละ เวลาชีวิตของเรามันโคตรแพงเพราะว่ามันผ่านไปแล้วมันซื้อกลับคืนมาไม่ได้มีเงินเป็นพันล้านก็ซื้อกลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาของเราโคตรสำคัญ ให้คุณโฟกัสแน่วแน่มุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจตัดสินใจในสิ่งที่คุณปรารถนาเป้าหมายของคุณให้อย่างชัดเจนและลงมือทำแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้เท่านั้นโอเคไหมคะ ไป แล้วคุณบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจทำลงไปนั้นนะคะ มันง่าย มันเป็นไปได้มันง่ายมันเป็นไปได้ทุกอย่างนะคะผลลัพธ์ที่คุณต้องการและปรารถนานั้นทุกสิ่งเข้ามาแบบง่ายๆสบายๆมันง่ายได้มันง่ายได้มันเป็นไปได้โอเคไหม สิ่งที่สี่ค่ะ กอดความฝันของคุณให้แน่นค่ะ เรียนรู้กับคนสำเร็จเท่านั้นค่ะ ข้างบ้าน ไม่ได้สำเร็จแบบที่คุณปรารถนาก็ไม่ต้องไปฟังโอเค แล้วคนในบ้านล่ะคะครู แล้วไว้ในฐานที่เข้าใจไปอยู่แบบ ในส่วนตัวของคุณแล้วคุณก็เรียนรู้กับคนสำเร็จโอเคใช่ไหมคะเราเปลี่ยนใครไม่ได้เราต้องเปลี่ยนตัวเองอยู่เนาะ ไปหามุมเงียบๆเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนตัวเองกับคนสำเร็จให้คนสำเร็จเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือคลิปต่างๆการเรียนรู้ต่างๆค่ะ คุณต้องหาต้นแบบที่เป็นคนสำเร็จในด้านที่คุณ ปรารถนาในด้านที่คุณลงมือทำโอเคไหมคะคุณอยากมีชีวิตแบบใครคุณก็ไปติดตามคนคนนั้นและแกะรอยเลยค่ะว่าเขาทำยังไง และไปอ่านหนังสือของคนสำเร็จระดับโลกค่ะ ว่าเขามีวิธีคิดแบบไหนแล้วเอามาปรับประยุกต์ใช้กับตัวเราเองค่ะเวลาที่เราเจออุปสรรคปัญหาอะไรค่ะที่ทำให้เราไปช้าหรือไม่สำเร็จอ่ะเราจะมีวิธีคิดของคนสำเร็จเพื่อไปต่อเสมอเลิศไหมคะวันนี้ เก็ตมากนะคะกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเอาไปลงมือทำกันนะคะมีเศรษฐีเป็นพี่เลี้ยงค่ะศึกษาแนวคิดในการไปต่อของเขาเสมอเลิศข้อ หุ้ยครบแล้วนะคะ ข้อ5นะคะข้อ5นะคะชีวิตของคุณจะเป็นในแบบที่คุณเชื่อ คุณเชื่อแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นแหละทุกวันนี้ชีวิตที่คุณเป็นอยู่อ่ะเพราะคุณมีความเชื่อแบบนี้ไง เพราะคุณเชื่อว่าชีวิตคุณมันก็ได้แค่นี้ไง มันก็เลยเป็นแบบนี้จริงไม่จริง แต่ถ้าเราเชื่อว่าชีวิตเรามันดีได้กว่านี้อีกเราจะไม่ยอมหยุดพัฒนาตัวเองค่ะ โอ้ my god นะคะบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะคะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆใครได้ดูก็โชคดี คลิปนี้เป็นคลิปที่จะทำให้ทุกคนนะคะได้ลุกขึ้นมาสร้างจินตนาการเพื่อความสำเร็จของตัวเองไปต่อไม่หยุดอยู่กับที่ค่ะ มีเศรษฐีมีคนสำเร็จเป็นพี่เลี้ยงโอเคไหมคะและคุณต้องเชื่อว่าคุณเชื่ออะไรคุณจะได้แบบนั้นถ้าวันนี้เชื่อว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำมันประสบความสำเร็จแน่นอนมันจะประสบความสำเร็จค่ะแต่ถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำ ไม่มีทางประสบความสำเร็จมันก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จค่ะมันอยู่ที่ความเชื่อของคุณค่ะถ้าวันนี้คุณลงมือทำน้อยลงแปลว่าความเชื่อของคุณมันไม่มีค่ะ คุณต้องหาความเชื่อใหม่หรือการหาหลักฐานตอกย้ำความเชื่อของคุณใหม่ค่ะว่าสิ่งที่คุณทำมันใช่ วันนี้ถ้าความเชื่อเราลดนั่นแหละ หายนะกำลังมา ความเชื่อสำคัญมากๆนะคะกับการดำรงชีวิตของเรานะคะวันนี้ถ้าเราเชื่อว่าเราดีได้เราก็จะหาทางที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น แต่ถ้าเราบอกว่า มันได้แค่นี้แหละอะไรก็เยอะแยะอู้สารพัดเราจะหาเหตุผลมาสนับสนุนในการไม่ไปต่อจริงไม่จริง แล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ แน่นอนค่ะพลังของคุณจะไม่มีแต่ถ้าคุณมีความ ปรารถนาความเชื่อที่มันเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้คุณจะมีเหตุผลมาสนับสนุนความเป็นไปได้ของคุณค่ะคุณจะรู้สึกว่าโหอันนี้ก็โคตรดีอันนี้ก็โชคดีอันนั้นก็โชคดีโอ้ยความโชคดีทุกวันเจอแต่ความโชคดีฉันเจอแต่ความโชคดีตลอดเวลามีแต่ผู้คนรักและสนับสนุนฉันมีแต่ทุกอย่างสนับสนุนฉันพอเรารู้สึกแบบนี้ค่ะเฮ้ย มีแต่ความเป็นไปได้ฉันไปต่อฉันไปต่อเสมอจริงไม่จริง ความเชื่อสำคัญเนาะ ความเชื่อสำคัญในการที่เราจะไปถึงผลลัพธ์ที่เราปรารถนาสำหรับวันนี้นะคะบอกเลยว่าใครได้ดูคลิปนี้โคตรโคตรโชคดีมาสั้นๆแต่ได้ใจความนะคะเอาไปลงมือทำกันนะคะกับ5ข้อนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์ขอให้การกดไลค์กดแชร์ของคุณนะคะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เร็วกว่าที่คิดและมากกว่าที่ขอค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ตลอดไป